คน
อันนี้
วันนั้นหนูก็ไปงานมาอยู่ที่จตุจักรไม่รู้คนไหน
ใช่ใช่ใช่แกมาตอนไหนไม่รู้ไม่เจอแกเหมือนกันเพราะวันแรกไม่ได้ไปไปวันที่สอง
ก็แม่อยู่มาต้องสี่สิบปีแล้วจะไม่สนิทได้ไง อยู่ในวงการมาต้อง
อันนี้
อันนี้ก็ต้องขัดใช่ไหมแม่
สี่สิบปี
จ้ะเอาออกซะ
อันนี้ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ได้ไม่ได้ผ่าแต่เราแค่แยกกอแยกหน่อเนี่ยค่ะ
ใช่จ้ะ
ถ้าเราไม่ขัดเป็นอะไรไหมแม่
มันก็ไม่ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวมันอาจจะ
อ๋อมันไม่
เน่าได้
เน่า
ปลอดภัย
แล้วอย่างนี้เราต้องไปแช่น้ำเอายางออกไหมเนี่ยแม่
ไม่ต้องหรอกถ้าถ้านอนนะไม่ต้อง
แต่ถ้าไอ้นี่ต้องแช่ใช่ไหม
ต้องแช่
อืม
อืมขอผมตัดขึ้นฟอร์มใหม่
ขึ้นฟองใหม่เลย
แล้วเดี๋ยวแม่ก็กำชับว่าไม่ต้องไปวางไว้ที่ตู้ที่เดิมนะ
มันแย่งกันอีก มันเบียดกันเกินไปนะลูก
หาตู้ใหม่ไปได้แล้วนะลูก
จะสั่งมาแล้วครับครบ
เพิ่งสั่งไปครับแม่
เหรอเอาเอสไอท่อเอสลอนใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้เป็นเป็นเป็นเหล็ก เป็นโครงเหล็ก
อ๋อ อ๋อเหล็กก็มีข้อเสียแม่โกเป็นสนิมนั่นแหละ
อืม
แต่นี่มันก็นานแล้วนะแต่อีใหม่เราไปโดนเขาอาบไปดีเข้ามาน่ะสามสามตู้ในน่ะสามตู้ซ้ายมือสุดอะลูก
เคลือบ ต้องสั่งนะแม่หนึ่ง
นี่จ้างเขา
สอง
มาทำที่นี่เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามตู้เหรอ
สิบห้า
โหถ้าตู้ละสองพันนี่ยังโอเคเลยนะ
สิบห้า ตู้ละสองพัน
ไว้
อือฮึ
เปาะตรงนี้เลย
เป็นไรไหมแม่อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรอะก็เดี๋ยวก็จะตัดมันอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะมันฟอร์มไม่สวยยาวดูดียังก็สอกโอ้โหเลยสอกแม่อีกต้น
ที่บ้านมีเจ้ากรุงไกเซอร์สูงประมาณเนี้ยเราร้อนวิชาเดี๋ยวไปโตตัดมั่ง
แต่แต่เห็นแล้วโอเครู้แล้วว่า เดี๋ยวต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วนี่ต้องทาปูนแดงไหมแม่
ห้าสิ
ต้องทาใช่ไหมไอ้ตรงที่เป็นแผลเขาอะเนาะ
ใช่ลูก ได้จ้ะค่ะ
อืมเป็นเคล็ดวิชามาจาก
แล้วลูกค้าแม่เขาสงสัย แม่ แม่เลี้ยงยังไงของแม่เนี่ยบอนต้นนิดต้นหน่อยก็ถางสี่นิ้วก็มีหนอ
เออ แม่เรียงอย่างแม่เนี่ยสามสี่นิ้วมีหนอเนี่ย
มีหน่อจริง <coughs> ชายชนก็มีหน่อน่ะ
อืม
มีเคล็ดวิชาไหมแม่
อืม มันมันเป็นของมันเอง
ไม่มีสภาพ สภาพเหมาะสม
มือแม่อะมือแม่อะการจังหวะที่จะลงลงมีดลงไปอ่ะมันมีความสำคัญ
ดิน
จังหวะเหรอ จังหวะที่ผ่าเนี่ยเหรอ
ที่ที่เราตัดสินใจว่าจะเอาตรงตรงไหนมันอ่ะ
ก็คือต้องชึบลงไปเลยไม่
ไม่ใช่ลูกมันเกิดจากหัวสมองซึ่งบอกไม่ได้
ไม่ใช่
แม่อย่าแม่อย่ากักให้เคล็ดวิชาสิ
ไม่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 กักค่ะลูก
หนูเข้าใจนะสิ่งพูดเนี่ย
ไม่ไม่กัก
เออแต่เราเข้าใจมันเป็น skill unique skill
จริงๆ ลูกยังถ่ายทอดวิชาไม่ได้เลยลูก ลูกชายอ่ะ
อือฮึ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอลลูกชายทั้งนั้นเลยมาให้ผ่าทำไมไม่ผ่าเองวะ
อืม
หนูก็
แล้วถ้าแม่ตายไปแล้วมึงจะเอาวิชาที่ไหนไปสู้เขาเนี่ย ถ้าเขาดังอีกอะแต่แต่เราก็บอกว่าไม่รู้ว่าแม่จะมีวาสนาอีกสักเที่ยวหนึ่งหรือเปล่านะ
ที่เขาจะกลับมาดังอะนะแม่แม่คาดว่าอีกเมื่อไหร่
อืม
เขาก่อนมันมันดัง คือครั้งนี้เป็นปีที่สี่สิบสามของแม่ เลี้ยงบอลใช่ไหม
ใช่
ดังสามหน
อืมสิบรอบอ่ะสิบปีดังรอบหนึ่งเหรอคะ
น่าจะน่าจะ
อืม
แต่ตอนนี้ลงยากนะ เพราะมันผสมกันระเบิดกระเทิงอะ
อืมใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตอนนี้บอลมัน
ในเมื่อเขาผสมแล้วเขาก็อยากไปต่อถูกไหมล่ะ
ใช่
และมันก็
ตอนนี้มันลงยากเพราะ
ยัง
แล้วตลาดล่ะแม่คน
ว่ามันมันมีต่างประเทศด้วย
คนยังซื้อเยอะไหม
คนที่ไลฟ์สดน่ะเมื่อวานมาน่ะ ใช้เวทมนต์ใช้เวทมนต์ที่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 พระอาจารย์แม่
แม่หนูต้องพาหนูไปด้วยหนูต้องขอเวทมนต์ด้วยแล้วแม่ หนูก็อยากรวยเหมือนกัน
โอ้โหใช่ไหมล่ะว่าปัง ปังสี่เก้าเดี๋ยวพาไปดูได้เลยว่า
ไปดิ
เขาปังยังไงปังยังไง
หนูก็สายมูอยู่แล้ว
นี่รู้ไหมว่าท่านอ่ะฉันมือเดียว เออวิทยุไม่ฟังหนังไม่ดูโทรศัพท์ไม่ใช้สตังค์ไม่ใช้ ไม่มีแม้แต่บาทเดียว
วัดป่า
เดิมท่านอยู่ อยู่ ไอ้นี่ เดี๋ยวนะลูกแม่หา
ปูนแดง
ปูน ปูนปูนอยู่ใน
ปูนแดงช่วย
สี่เหลี่ยม ไอ้นี่ปิดเมื่อวานนี้พาอยู่แถวนี้แหละ
นี่หรือเปล่า?